ทุกคนวันนี้เหมือนเดิมเราก็มาอัดอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็จะดูแหลกๆนิดนึงนะเพราะเราอยู่ในโหมด Insane เอ้ยโหมด hard ไม่ใช่โหมด billion ซึ่งตอนแรกกะว่าจะลงโหมด normal นะแต่ ก็มันก็สงสัยจะไม่ไหว ก็เลยมาลงแบบใน hard แทน ซึ่ง hard เนี่ยคือมันเหมาะกับ เรามากตอนนี้เลยนะเพราะว่าโหมด hard เสียงก็ถือว่าโหดมากๆผมขอปิดเสียงก่อนนั้นปิดไปเลย นี่นั่นทุกคน คือตอนนี้ จิบหายแล้ว เงียบตัวนะ ถ้ามีเสียงอะไรผมก็ขออภัยด้วยเรื่อยๆ เดี๋ยวเปิดให้ฟังต่อเลยดูกันยาวๆ ครับดู โซโล่โหมด hard ตอนนี้ก็จะจบแล้วอีกเว็บเดียว บอสทอยเล็ตสามจุดศูนย์ มารอดูหน้า กันเลย อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เพิ่งเป็นการโซโล่โหมด hard ครั้งแรกเลย มารอดูชมหน้าของบอส บอสออกมาแล้ว นี่คือชมหน้าของบอสจีเลียม บอสจีเลียม ชมหน้าบอสจีเลียม นี่ เดี๋ยวลงช่องนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย